เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมในเกม Resident Evil สอง Remake นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกันต่อเลย หลังจากที่เราได้ชิ้นส่วนของปืนแมกนัมแล้วนะครับ ที่เหลือเราก็ต้องหาตัวหมากรุกให้ครบนะครับ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือเอดาได้ เอาละ ลงไปทางใต้ดินต่อนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ของแต่งอาวุธปืนก็ถือว่าเราเก็บมาได้ครบแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนมาทิลด้า ปืนแม็กนัมหรือว่าปืนลูกซองนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือช่องกระเป๋าอีกสองช่องนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปเอาที่ห้องแลบ ที่นี่ก็ครบทุกอย่างละครับ ตรงนี้เราจัดการพวกจีร่างย่อยหมดแล้ว ทางสะดวก ถ้าเราไม่เคลียร์ตรงนี้เราจะโดนมันจับหลายรอบมากเลยนะ เราจะติดติดพิษเอาละ ได้เวลาไปสู่ทางด้านล่างนี้แล้วนะครับเป็นทางสุดท้ายที่จะลงไปโอ้บริเวณนี้เหมือนเป็นรังของพวกมันนะ โอ้เหมือนฉากเอเลี่ยนเลยออกมาจากท้อง น่าเกลียดน่ากลัว นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย มีด มีดเราต้องใช้ไหม หวังว่าจะไม่ต้องใช้นะ ไปแล้ว โอ้ โดนตก มาดิ มีด ไปแล้ว โอ้โห โดนจับอีกแล้ว อ่ะ ยอม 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 ไม่อยากเสียมีดสองอันเลย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน คอมไบครับสมุนไพร สร้างภูมิต้านทานป้องกันเชื้อโรค โอ้โหกี่ตัวปะเนี่ย ระเบิดไปสิ นี่ตายไหม มามามาโอ้ยโดนจับ ไม่น่าเลย เอาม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 าเดี๋ยวปาระเบิดอีกลูกนึงมันมาสองตัวใช่ไหม โอกาสดีจัดการสองตัวครับ จัดการสองตัวเลย อีกลูกนึงไม่ตายใช่ไหม นี่แน่ตายซะ ตายไหมตายไหมตายไหม เรียบร้อยครับเก็บสอง ผมจะเอามีดคืนด้วยแหละ ระเบิดใช้หมดแล้ว อือหือ นี่เดี๋ยวต้องมีตรงนี้อีก รีบขึ้นเลยครับ รีบขึ้นด้านบนเลย จัดการมันดีไหม เอาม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 า เอาโถ่เอ้ย มันหนีเลย เคลียร์ปริศนาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เราจะได้อาวุธชิ้นใหม่นะครับ Flamethrower หรือว่าปืนไฟนั่นเอง เอาละ ก็ใส่ตรงนี้ป่ะ ไหมถูกไหมถูกไหม Flamethrower อยู่ตรงนี้ เราต้องไปเอา เอาอะไรมาใส่นะ เฮ้ย ซอมบี้ ว่าแล้วมันต้องลุก โอ้ย โชคดีจริงๆ ยิงทีตายเลย ถือว่าฟุกนะครับ ฟุกจริงๆ ตายละ แชร์หมากรุก ได้แล้วครับ Flamethrower อาวุธชิ้นใหม่ ปลดล็อกประตูนี้ก่อน เราก็วนมาเอาตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ปิดแล้วเรียบร้อย เอามาใส่ตรงไหนต่อ ใส่สีน้ำเงิน ผสมก่อนเลย ใช้หมักตัวไหน เอาตัวนี้ออกก่อน ถูกเปล่าวะเราจะกลับได้ไหม กลับได้ดิ ใช่ไหมใช่ไหม โอเคครับได้แล้ว ได้เวลากลับแล้วครับ ไม่ยากอย่างที่คิด เอาชิ้นส่วนไปใส่เพื่อเปิดทาง ถ้าตอนขากลับนี่ดิพวกนั้นมันจะเยอะเป็นพิเศษ ต้องมาแน่เลยครับไปเร็ววิ่ง วิ่งเลยลีออน วิ่งเลยครับ นี่นะหนึ่งนัด นัดเพื่อชะลอพวกมัน ตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งครับ ใช้มีดอันนี้ดีกว่าใช้แล้วทิ้งไปเลย ถ้าโดนจับนะนี่ไงโดนจับแล้ว โอเคครับแลกกับมีดหนึ่งอัน เพื่อให้เราไปต่อได้ โอ้ยอะไรอีกวะเนี่ย ไม่เอาไม่เอามีดอันนี้เราไม่ยอม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจับนะอย่าเพิ่งจับเออแหละ วิ danger เลยอ่ะ ไม่นะ เกือบตายนะ กลับไปข้างบนก่อน <laughs> โอ้โหเกือบตาย แต่รอดมาได้ก็ถือว่าโชคดีมาก เอาละขึ้นบนขึ้นบน เลยครับ สเปรย์ ใช้เลยครับ อันนี้มันเป็น puzzle ที่ผมแก้ไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นผมจะหาข้อมูลในเน็ตแล้วก็ทำการใส่ตัวหมากรุกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้วิธีใส่ก็ลองพิมพ์ Puzzle Resident Evil สอง นะครับ มันก็จะขึ้นหน้ามา เหมาะสำหรับคนที่จะเล่นจบเกมนี้อย่างรวดเร็วนะครับ หรือว่าทำ speedrun นั่นเอง จะมีทั้งหมดหกอันนะ ถ้าจำไม่ผิด ต้องใส่อันไหนก่อน ใส่ตัวนี้ก่อน ตัวหมากแต่ละตัวนี่ผมไม่รู้นะว่าเรียกว่าอะไร ก็อันนี้ ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ผมใส่อะไรผิดไปหรือเปล่า ลืมไปลืมไป อ่ะลองเปลี่ยนดู ผมน่าผมน่าจะดูตำแหน่งผิดนะ มาแล้วก็ได้ไหม ไม่ได้เหรอ อ๋อ ตัวนี้มันสลับกัน เข้าใจแล้วครับ โอเคครับ ผมว่าผมดูมันผิดไปนะ ไม่ A B C ผมว่าผมใส่ผิดด้านแน่เลย เดี๋ยวลองใส่กลับด้านดูนะครับ ติดไหมติดไหม ประตูไม่ติดเหรอ อะไรกันเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ดูมาก่อน ออนควิงควีน สำรวจก่อนมันจะมีชื่อของมันบอกนะ ไนท์ก็จะเป็นรูปม้า ใช่ไหมใช่ไหม Bishop Rook Knight เหรอ Bishop Rook Knight Bishop Rook Knight ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ Bishop Rook Knight โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็คงต้องขอพักไว้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ